สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Player ช่องของคนรักฟุตบอล ต้องเรียกได้ว่าในช่วงนี้เจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลฟอร์มร้อนแรงจนฉุดไม่อยู่จริงๆ พวกเขาขึ้นไปรั้งอันดับจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกในขณะนี้ และแนวรุกของพวกเขาคือกุญแจสำคัญต่อชัยชนะในแต่ละนัด และ My Player จะพาไปรู้จัก 5 แนวรุกฟอร์มสุดเทพของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลว่าพวกเขามีใครกันบ้าง 1. มาร์ติน โอเดการ์ด ดาวเตะวัย 24 ปีผู้นี้ต้องบอกเลยว่าชีวิตของเขาผ่านการเล่นฟุตบอลมาอย่างมากมายหลายสโมสร ต้องออกพเนจรกับสโมสรต่างๆไปเรื่อยๆ จนมาจบที่อาร์เซนอล ด้วยบุคลิกที่สุขุมเยือกเย็น เปี่ยมล้นด้วยพรสวรรค์ มีสมาธิกับเกมการแข่งขันอยู่ตลอดเวลา เขาถูกมอบหมายให้เป็นกัปตันทีม เหมือนมิเกล อาร์เตต้าต้องการที่จะซื้อใจนักเตะรายนี้ให้เป็นผู้นำของอาร์เซนอลในเจเนเรชั่นใหม่ และด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงในฤดูกาลนี้ เขาลงสนามไปทั้งสิ้น 18 เกม ยิงไป 5 ประตู กับอีก 8 แอสซิสต์ เด็กหนุ่มจากนอร์เวย์คนนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาคือจอมทัพของเดอะกันเนอร์อย่างแท้จริง 2. กาเบรียล เชซุส สตาร์ทีมชาติบราซิลรายนี้หลังจากที่ย้ายเข้าสู่ทัพเดอะกันเนอร์ เขาแทบจะไม่ต้องปรับจูนอะไรมากมาย ด้วยสไตล์การเล่นที่แพรวๆ ต่อบอลกับพื้น มีความคล่องแคล่วสูง การจบสกอร์ที่คมกริบ ฤดูกาลนี้เขาลงสนามไปทั้งสิ้น 14 เกม ทำไป 5 ประตู กับอีก 5 แอสซิสต์ เชื่อเหลือเกินว่าถ้าเขาหายเจ็บกลับมาฟิตสมบูรณ์ ในแดนหน้าของอาร์เซนอลจะกลับมาน่ากลัวเหมือนเดิมอย่างแน่นอน 3. บูกาโย่ ซาก้า เติบโตขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับความนิ่งที่เกินอายุในวัย 21 ปี การเล่นของเขาสร้างโอกาสมากมายให้กับทีมเหลือเกิน การเลี้ยงบอลที่ติดเท้า การเลี้ยงกินตัว คู่แข่งต้องคอยซ้อน 2-3 คนเป็นอย่างต่ำ จากฟอร์มที่โดดเด่น จนเขาได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา จากการลงสนามไป 19 เกม ทำไป 7 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ 4. กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ เด็กหนุ่มจากบราซิลคนนี้ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆ และเป็นฤดูกาลที่เขามีพัฒนาการเล่นที่ดีเยี่ยม กล้าที่จะเล่น มีความมุ่งมั่น ดุดัน เขามีประสิทธิภาพมากๆในเกมโต้กลับของอาร์เซนอล บ่อยครั้งที่ทีมคิดอะไรไม่ออก ก็สามารถฝากบอลไปที่เขา ในการสร้างสรรค์เกมรุกอย่างรวดเร็ว อันเป็นจุดเด่นของเขา ซึ่งในฤดูกาลนี้ มาร์ตินเนลลี่ลงสนามไปทั้งสิ้น 19 เกม ทำไป 7 ประตู กับอีก 2 แอสซิสต์ 5. เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียห์ เราจะขีดชื่อเขาทิ้งไม่ได้เลยกับเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียห์ 2 ประตูที่เขาทำได้กับแมนยูไนเต็ดเรียกได้ว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษอย่างแท้จริง ในแดนหน้าเมื่อทีมขาดผู้เล่นอย่างเชซุสไป ก็เป็นเขาที่สามารถมายืนค้ำในแดนหน้าให้กับทีม เขาค่อยๆเรียนรู้จังหวะการเล่นกับทีม และสามารถผลิตสกอร์ช่วยทีมอยู่ได้เรื่อยๆ จุดเด่นของเขาคือความขยันและการวิ่งหาพื้นที่ในแดนหน้า เพื่อสร้างสรรค์โอกาสในการทำเกมรุกให้แก่ทีม เอ็นเคเทียเขาลงสนามไปทั้งสิ้น 17 เกม ทำไป 4 ประตู ต้องบอกว่า 5 แนวรุกของอาร์เซนอลที่ได้กล่าวมา พวกเขาเป็นผู้เล่นอายุน้อยแทบทั้งสิ้น ในการลงสนามแต่ละครั้งของพวกเขา พวกเขาสวมหัวใจสิงห์สู้กับเกมใหญ่ๆที่มีความกดดันได้อย่างไม่ยอมแพ้ และเล่นกันได้อย่างเข้าใจในระบบการเล่นที่โค้ชอาร์เตต้าวางไว้ นับเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่สามารถพาทีมปลดล็อกเก็บชัยได้ในแต่ละนัด ถือเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ดีของอาร์เซนอล และนับจากนี้เหลือเพียงไม่ถึงครึ่งฤดูกาล ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะไปถึงตำแหน่งแชมป์ได้หรือไม่ เราต้องมาลุ้นกันครับ